สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ โอ้โห กล้าย่าหนิงสวยจังเลยค่ะ มาดูสิคะ ป้าไก่จะพอดำแล้วนี่ โอ้โห มาดูวันนี้สวยงามมากเลย เต็มตาเลยป้า นู่นนะคะ สวยจริงๆ ขนาดยังไม่หว่านปุ๋ยนะเนี่ย โอ้โห ได้กล้าสวยจังปีนี้ โอ้โห ข้าวคงจะสวยนะคะ ย่าหนิงยังไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย โอ้โห น้ำก็เต็มนาแล้วนู่น โอ้โห น้ำก็เต็มนาแล้วนะคะ โอ้โห เป็นตาหว่าน เป็นตาดำแล้ว นู่นน้ำค่อย นา น้ำเต็มหมดเลย ฝนแรงมากค่ะเมื่อกี้นี่ โอ้ นู่น ผักบุ้งก็เยอะ มาเก็บผักบุ้งนะคะ มาเก็บผักบุ้ง มาดูตากล้านะคะ มาดูกล้านะคะ แล้วก็ดูนานะคะ ว่าจะดำนานะคะ กล้ายาวแล้วก็จะดำนานะคะ อีกประมาณ ก็ดูกล้านี่แหละเนาะ กล้าสวยจริงๆนะคะ ปีนี้ค่ะ แต่ก่อนกล้าย่าหนิงไม่ได้สวยเท่าปีนี้สักปีเลย ปีนี้คืองามแท้เนาะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็สวยแล้วนะคะ เพราะว่าย่ารองพื้นด้วยมูลไก่นะคะ โอ้ แต่ยังไม่ถอนดูเลยนะคะ ว่าจะถอนได้หรือเปล่า ก็ต้องใส่ปุ๋ยอีก เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาหว่านนะคะ นี่ ต้องให้มันโตโตนะคะ มันยังน้อยอยู่ เอาปุ๋ยมาหว่านให้มันโตใหญ่ๆ มันถึงจะโตเร็ว หว่านปุ๋ย ข้าวค่อย กล้าค่อยสวยงามแท้ๆ รอให้ถึงขวบนู่นแหละถึงจะดำ อีก 2 อาทิตย์นะคะ ก็จะถึง 1 เดือนนะคะ ที่ย่าหนิงหว่านนะคะ ดูสิ แถวนี้น้ำท่วมมันไม่ออก มันก็ได้แค่นี้แหละเนาะ ค่ะ ถ้าน้ำออกมันเต็มหมดนี่ โอ้โห ถ้าข้าวมันเต็มหมดนี่ น้ำไม่ท่วมนี่ โอ้โห นะคะ รับรองเหลือเลย นี่ก็คิดว่าจะเหลืออยู่ ก็เยอะอยู่นะคะ หว่านกล้าต้องให้เหลือนะคะ หว่านกล้าบ่พอนามันไม่ใช่ ต้องหว่านกล้าต้องให้เหลือนาไว้นะคะ นี่สวยเลย กล้าปีนี้โอ้โห ไม่ได้ไปขอเขาหรอก ปีแต่ก่อนนะ ก็ไปขอคนนู้นขอคนนี้ แต่ว่าก็คงจะถอนง่ายอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะเอาปุ๋ยมาหว่าน เอาปุ๋ยอะไรเนาะหว่านกล้าเนาะ ถึงกล้าจะถอนง่าย หว่านปุ๋ยนี่ต้องใช้น้ำหน่อย ฝนตกเมื่อตะกี้นี่ น้ำหายหมดเลย น้ำไหลหมดเลย ต้องได้ ปิดน้ำไว้เนาะ ถ้าเขาบอกว่าปิดน้ำไว้ มันก็จะ ถอนยากนะคะ ปล่อยน้ำไว้มันจะถอนง่ายนะคะ สวยจริงๆ เราจะต้องรองพื้นด้วยมูลไก่ เพราะเวลามันเกิดขึ้นมันก็จะได้สวยเลย มันได้กินธาตุอาหารเนาะ มันก็จะได้สวยขึ้นมาเลย นะคะ แล้วเวลาเราถอนแล้วก็ ก่อนที่เราถอนเราก็จะเอา ปุ๋ยเคมีมาใส่ พรุ่งนี้ย่าจะเอาปุ๋ยเคมีมาใส่ ให้มันโตโตเร็วๆ อดใจรอ อีก2 อาทิตย์ค่อยดำ ให้เขาดำหมดก่อน ให้เพื่อนเพื่อนดำหมดเสร็จก่อน เราถึงไปจ้างเขาดำมันถึงมีคนรับจ้างเรา ไม่งั้นมันก็ไม่มีคนรับจ้างเรา โอ้ยนารั่วแล้วนี่ น้ำก็ไหลออกแล้ว อุ้ยลื่นแล้วล้มแล้วอุ้ย โอ้ยรั่วอีกแล้ว อย่างนี้แหละถ้าเราไม่มาดูนะคะ มันก็รั่วเราก็ปิดไว้ก่อน อย่าเพิ่งให้มันไปหมด ปิดไว้ก่อน นี่แหละ นานะถ้าเราไม่มาดูมันก็รั่วเนาะ ขนาดปิดไว้ดีแล้วนะนี่ มันก็ยัง รั่ว ต้องไปใช้เอาเสียมมาขุด คันนาและปิดไว้แล้วเนาะ โอ้โห เก็บผักบุ้งก่อนนะคะ เย็นนี้จะมีเมนูเก็บผักบุ้งไปผัดนะคะ ไปดูป่าผักบุ้ง โมเมนแต่ป่าผักบุ้งแล้ว ป่าหญ้าด้วยแล้ว โอ้ยหญ้าทำไมถึงรกแท้เนาะ ตัวนั้นก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ยิ่งรกไม่มีน้ำเลย น้ำรั่วไปหมด ฝนตกทุกครั้งก็ไม่มีน้ำเพราะน้ำรั่ว โอ้ย นี่ เอายังไงดี ไหนผักบุ้ง วัวมากินหมดแล้วบ่ หาเก็บผักบุ้งก่อนนะคะ โอ้ จะผัดผักบุ้งก่อนเย็นนี้ นี่ผักบุ้งยอดอ่อนๆสวยๆยังสวยอยู่เหมือนเดิม เก็บผักบุ้งก่อนนะคะ ดูนาด้วย อีกประมาณ2 อาทิตย์ก็ดำได้แล้ว กล้าประมาณนี้นะคะ เราจะต้องให้รอให้กล้าถึงขวบ มันถึงจะดำมันถึงจะไม่ กล้าจะได้แข็ง มันไม่อ่อน มันก็จะได้โตเร็ว โอเคนะคะ เก็บผักบุ้งสวยๆก่อนนะคะหูยป่าผักบุ้ง ดูสิคะนาทั้งป่าผักบุ้งทั้งหญ้ารกขนาดนี้นะเวลาดำหญ้าจะดำได้หรือเปล่านี่ ทำไมถึงรกแท้ โอ้โห หญ้าอะไรจ้ะโอ้โห รกจังเลยโอ้โห นานๆทีได้ออกมาดู นี่คือผักบุ้งขาว รกจังเลย จะไหวไหมเนาะ พรุ่งนี้ต้องไปมาปั่นคะนาไว้อุ้ยน้ำที่สระนะคะ ไปดูน้ำที่สระ โอ้โห โอ้ย โอ้โห น้ำ ที่สระเต็มเลย โอ้ยผักบุ้ง โอ้โห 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 ปลา น้ำที่สระเต็มเลย โอ้โห ปลาก็คงจะเยอะนะคะ ปลา เต็มเลย ฝนแรงมากๆเลย โอ้โหนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะย่าหนิงมาดูก้าเพื่อที่จะดำนานะคะ ค่ะยังไม่พอดำนะคะอีก2 อาทิตย์นะคะค่อยจะดำนะคะ เนี่ยฝนตกแรงก็เลยออกมาดูนานะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ค่ะสวัสดีค่ะ